จะสร้างตัวตนหรือจะขายของอันไหนดีกว่ากันคะ ถ้าเราเลือกที่จะสร้างตัวตน จะต้องเน้นไปที่การสร้างคอนเทนต์ที่ดึงดูดทำให้คนสนใจ ซึ่งสิ่งนี้จะสร้างผู้ติดตามที่มั่นคง นั่นหมายถึงยอดวิวกับยอดไลค์และการมีส่วนร่วมก็จะสูงขึ้นด้วยค่ะ ถ้ามีคนรู้จักเราใน TikTok เยอะมากพอแล้ว เราก็จะสามารถหารายได้จากการโปรโมทสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับสปอนเซอร์ หรือการขายของของตัวเองทีหลังนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่หารายได้ได้ในระยะยาวเลย แต่ถ้าเกิดเราเลือกที่จะขายของก่อน โดยที่ยังไม่ได้สร้างตัวตน เราก็จะเริ่มได้เร็วกว่านะ เพราะ TikTok มีเครื่องมือที่ทำให้เราลงโฆษณาได้ทันที แม้ผู้ติดตามยังไม่เยอะก็ตาม แต่มีข้อเสียคือ คนก็จะยังไม่รู้จักเราว่าเราคือใคร แม้ว่าเราจะขายได้แต่เราก็ต้องเสียเงินค่าโฆษณาไปเยอะเหมือนกัน แน่นอนนะคะว่าการขายของเนี่ยจะทำให้เงินเข้ากระเป๋าเราเร็วก็จริง แต่ในระยะยาวการสร้างตัวตนทำให้คนรู้จักคนจดจำอ่ะเราจะขายสินค้าได้ง่ายกว่าค่ะ อดทนในการสร้างตัวตนช่วงแรกไปก่อนนะคะ ก็คือเราสามารถสร้างตัวตนไปด้วย และอีกช่องหนึ่งเราก็เปิดการขายควบคู่ไปด้วยค่ะ สร้างทั้งสองช่องเลย เราควรที่จะสร้างตัวตนช่องหนึ่งเราก็ขายของช่องหนึ่งนะคะ เราสามารถแนะนำช่องที่เราขายของเข้าไปในช่องสร้างตัวตนได้นะ เมื่อแบรนด์เราติดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราอยากจะขายอะไรเราก็ขายได้มากขึ้นค่ะ ถ้าเราอยากสร้างตัวตนเฉยๆ เราไม่อยากขายของ อยากรับงานสปอนเซอร์อย่างเดียวก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความสมัครใจของแต่ละคนเลย ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ